สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล เมื่อเวลา 17:30 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดล ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในวันนี้นับเป็นวันเริ่มพระราชพิธีเฉลิมฉลองพระมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์และพระแสงสำคัญประจำรัชกาล โดยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแล้ว สมเด็จพระราชาคณะถวายศีล จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาเทพยดารักษานพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์ เสร็จแล้วพระมหาราชครูอัสดาจารย์ ประธานคณะพราหมณ์ อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา สำหรับพระราชพิธีฉัตรมงคลนี้เป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ในมหามงคลสมัยในวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ โดยในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณคติยราชประเพณี จะมีการเลี้ยงพระและสมโภชเครื่องราชกกุธภัณฑ์ พร้อมทั้งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตราจุลจอมเกล้าและเปิดปราสาทพระเทพบิดร เพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคม สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาด้วย